สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานะวันนี้จะพามาดู PCX โหลดหน้าจากทีมงานมาจากไหนถ่ายลง TikTok หน่อยดิวันนี้มาจากไหนมาไหน
รามัน
รามันใช่ไหมโอ้ทีมงานมาจากรามันมานี่มาดูเลย
ใช่ครับ
PCX อันนี้คือ PCX 2019 นะ คันนี้มาจัดเซ็ตโช้คหน้าแล้วก็โหลดหน้าเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนดูทรงประมาณนี้ อันนี้โหลดโช้คหน้าประมาณ 2 นิ้วนะแล้วก็ปรับที่แผงคออีกประมาณ 0.8 นิ้วก็ได้ประมาณนี้อันนี้เยอะที่สุดแล้วเพราะว่าคอนเซ็ปต์คือต้องการนิ่มด้วยแล้วก็ต้องการไม่ให้ไอ้บางคนหน้าชนไง ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเอารถลงให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวลองให้ดู ประมาณนี้ นี่เป็นไงอันนี้ยังไม่ได้ขย่มนะรถอยู่ทรงประมาณนี้เลย อันนี้ตั้งแรงข้างนะตั้งขาตั้งข้างแล้วนะประมาณนี้ ได้นะทรงมันได้นะครับเดี๋ยวผมจะขย่มให้ดูแล้วกัน นี่ท่านั่งประมาณนี้ ได้
Performance by DJ Opus Remix.
มาดูที่บังโคลนหน้านี่เลยเดี๋ยวผมขย่มเต็มๆนะ นี่ไม่ชนนะฮะ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ โอเคขอบคุณทีมงานจากรามันด้วยแล้วกันใครสนใจจะมาโหลดโช้คหน้าแบบสายย่ออย่างนี้นะส่งเชงเชิญได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้าแล้วกันสวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ